สวัสดีครับ นี่คือ Insight News จีซู ตี้ลี่เหลอปา ออกงานเดียวกัน สุดท้ายเป็นดราม่าสองประเทศตีกันยับ กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกจนได้ หลังจากที่สองนางฟ้า จีนเกาหลีใต้ ตี้ลี่เลอปาและจีซู blackpink ปรากฏตัวในงาน Dior Paris Fashion Week เพื่อร่วมโชว์คอลเลกชัน Spring and Summer สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่างานจบแต่เรื่องไม่จบเพราะมีแฟนคลับชาวจีนบางส่วนไม่พอใจกับการเลือกปฏิบัติของผู้จัดงาน Dior ทั้งเรื่องการต้อนรับ การรับรองและการดูแลเอาใจใส่ต่างๆ จีซูได้รับการ treat อย่างดีจากผู้ใหญ่ระดับสูงของ Dior ขณะที่ตี้ลี่เหลอป้ามีเพียงบอดี้การ์ดเท่านั้น รวมไปถึงเรื่องของชุดแฟชั่นที่ใส่ ตี้ลี่เรอป้าสวมชุด Dior สองพันยี่สิบสี่ คอลเลกชันต้นฤดูใบไม้ผลิ แต่ที่จีซูใส่คือ Dior สองพันยี่สิบสี่ คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน พร้อมโชว์ชุดตัวท็อป Dior เอส เอส ยี่สิบสี่ รุ่นพิเศษเฉพาะฤดูกาล ทำให้ชาวเน็ตจีนมองว่า สอง มาตรฐาน และเป็นเรื่องของการโพสต์โปรโมท จีซูได้ฉายเดี่ยว ส่วนตี้ลี่เหรอปากลับถูกประกาศรายชื่อในไฟล์ร่วมกับทูตตราสินค้าคนอื่นๆ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งออกมาแย้งว่าจีซูคือ Global Ambassador เธอย่อมได้รับการปฏิบัติที่ดีอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ